สวัส
สวัสดีครับ
ดีค่ะ มีมีนาค่ะ
เมกาครับ
โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mega Mina Channel นะคะ เย
เย้
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Boomerang Spinner ค่ะ โอเค เรามาลองเปิดกันเลยค่ะ อันนี้ขอให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ
มองไม่เห็น
โอเค นี่ค่ะ พอเวลาเราเปิดมา เราก็จะเจอตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องนะคะ ค่ะ คู่มือ สายชาร์จ ยู เอส บี และอันสุดท้ายก็คือที่เสียบค่ะ อันนี้เอาไว้เสียบกับตัวเครื่องนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งที่เปิดนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีที่ มันก็จะมีวงกลมเล็กๆ เป็นปุ่ม เป็นปุ่มเล็กๆนะคะ เอาไว้เสียบกับอันนี้ค่ะ ปุ่มสามปุ่มตรงนี้ แล้วก็ไว้เสียบประประกบกันตรงนี้นะคะ แต่ทางเราขอไม่เสียบให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เรามาลองเปิดกันเลยค่ะ อ๋อ อันนี้วิธีการชาร์จนะคะ ก็เหมือนปกติเลยค่ะ จะมี มันจะมีที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เสียบลงไปค่ะ แล้วก็ปุ่มสวิตช์ก็เปิดก็คือตรงนี้ค่ะ สีเหลืองๆ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ แล้วพอเวลาเปิดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ สี สีก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สีสวยมากด้วย พอเวลาปิดนะคะ ประกบตรงนี้แล้วก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ค่ะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าใบพัดอาจโดนมือได้ แล้วก็ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราเคยลองเล่นมาแล้ว พบว่าสิ่งนี้ต้องเล่นในร่มนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นออกข้างนอกมันอาจจะปลิวหนีไปได้ค่ะ ปลิวปลิวหนีแล้วก็ยากต่อการที่จะตามตัวมากๆเลยค่ะ อันนี้เอาจริงๆอันนี้สามารถบินได้นะคะ พอเวลาบินปุ๊บสามารถกลับมาหาตัวเราได้ แต่เราต้องรับดีๆนะคะ แต่แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือการที่ฝุ่นผง หรือหรือว่าหรือว่าเศษเส้นผมนะคะ เข้ามาติดกับใบพัดค่ะ ซึ่งมันก็จะทำให้อันเนี้ยเกิดการชำรุดเสียหาย แล้วก็ไม่สามารถบินได้นะคะ วิธีการทำความสะอาดก็คือเอาสิ่งนี้ เอาตรงที่เปิดตรงนี้นะคะ ที่เปิดตรงนี้นะคะ ออก แล้วก็ใช้ทิชชู่หรือนิ้วทำความสะอาดค่ะ โอเค แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อสิ่งนี้นะคะ เครื่องเล่นนี้พิกัด พิกัดอยู่ที่แอปส้มแล้วก็ Lazada ค่ะ ไม่ได้ Do you want to say anything?
อืม no.
Mm-hmm. Oh, but mm, I don't have anything to say, but let me explain. And you see this, you can, you can do this. And, and this one will do like this. Like I do. Uh, okay.
โอเคค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็หากอยากสนับสนุนช่องเราให้คุณกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทางเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย